เหี่ยว น้องหมาเหี่ยวกินอะไรอยู่ลูก เอาอีกไหม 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 เอามาขอมาม่าเร็ว ขอมาม่า ขอมาม่า เฮ้ย เว้ย หมาชอบกินสำลีเว้ย ชอบกินสำลีที่ชุบไอ้นี่แล้วนะจ๊ะ baby oil หรือว่า พวกเมคอัพรีมูเวอร์นางก็ชอบนะจ๊ะ นาง นี่ปกตินึกว่านางเอาไปเคี้ยวเล่นเฉยๆนะ อันนี้ช่วงนี้นางแพ้ท้องนางกินทุกวันเลยเว้ย นางกินเป็นล่ำเป็นสันเลยนะคะ อ่ะเหี่ยวลองสิ อ่ะลอง อันนี้ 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 อันนี้ไม่ชุบมาก ไม่ชุบมาก เฮ้ย น้องไม่ต้องแย่ง น้องไม่ต้องแย่ง เฮ้ย กิน แล้วนางก็กิน <laughs> แล้วนางก็กินสำลีอย่างอร่อยกินไปหกอันแล้วนะจ๊ะ คุณพระช่วย หมาประหลาดกินสำลีนะจ๊ะ ดูสิ นางอ้วนตุ๊กๆเลย นางท้อง นางแพ้ท้อง นางแพ้ท้อง นางกินอะไรแปลกๆ จริง ๆ ด้วย นางกินของแปลก ของแปลก ของแปลกนะอ้วนนะ นี่กี่ตัวเนี่ย ฮะ <laughs> อีเด็กหมาท้อง เด็กหมาท้อง เด็กหมาท้อง นี่นี่น่าเกลียด น่าเกลียด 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 นี่ นี่นี่นี่